ชายวัย แปดสิบ ปีนั่งอยู่ในห้องสอบสวนเล็กๆแสงจากหลอดไฟเหนือหัวส่องกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นดวงตาที่เคยเฉียบคมในวัยหนุ่มตอนนี้กลับมีเพียงความเหนื่อยล้าและหวาดหวั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนยืนอยู่ด้านหน้าของเขาหนึ่งในนั้นถือแฟ้มหนาเตอะซึ่งเต็มไปด้วยหลักฐานภาพถ่ายและคำให้การจากผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น เสียงเปิดแฟ้มดังขึ้นท่ามกลางความเงียบเสียงกระแอมเบาๆของตำรวจหญิงคนหนึ่งทำลายความนิ่งงันคุณปู่สมพรคุณรู้ตัวไหมว่าคุณกำลังถูกตั้งข้อหาอะไรชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆก่อนจะพยักหน้าเบาๆรู้เสียงของเขาสั่นไหวราวกับต้องใช้พลังทั้งหมดในการพูดเพียงคำนั้น เธอวางรูปถ่ายใบหนึ่งลงบนโต๊ะมันเป็นภาพของเด็กหญิงตัวเล็กๆใส่ชุดนักเรียนผูกผมเปียยาวเธอยิ้มแย้มในภาพแต่แววตานั้นกลับแฝงไว้ด้วยความเศร้าและกลัวเด็กหญิงชื่อมีนาวัยเพียงสิบสองปีที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนและคนในหมู่บ้านต่างก็สงสัยว่ามีบางสิ่งผิดปกติ เด็กคนนี้คือใครสำหรับคุณตำรวจหญิงถามอีกครั้งเสียงของเธอเยือกเย็นและเด็ดขาดสมพรหลับตาแน่นก่อนจะตอบเธอเป็นหลานของเพื่อนเก่าคำตอบนั้นทำให้ตำรวจอีกคนลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันทีเขาทุบโต๊ะเสียงดังจนถ้วยกาแฟสั่นพอได้แล้ว พวกเรามีหลักฐานหมดแล้ว ดี เอ็น เอ จากเด็กในครรภ์ตรงกับคุณทุกอย่าง สมพรหอบหายใจราวกับโลกทั้งใบถล่มทับลงมาที่บ่าทุกความลับที่ซ่อนมาเป็นปีๆกำลังจะถูกเปิดเผยแต่ความจริงมันเลวร้ายยิ่งกว่าที่ทุกคนคิดเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับมีนาไม่ได้เริ่มต้นจากเขา มันเริ่มต้นจากคืนหนึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนในบ้านไม้เงียบสงบที่ไม่มีใครคาดคิดว่าในบ้านไม้เงียบสงบที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นที่เก็บซ่อนความลับที่สมมที่สุดหลังหนึ่งในหมู่บ้าน คืนนั้นฝนตกหนักฟ้าร้องคำรามจนหน้าต่างไม้เก่าโยกไหวมีนาในวัยเพียงสิบสองขวบกำลังนอนอยู่บนเสื่อผืนเก่าในห้องเล็กๆข้างห้องครัวเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆพร้อมกับกลิ่นบุหรี่ฉุนเฉียวที่เธอจำได้ดีกลิ่นที่มักจะมาพร้อมกับรอยฟกช้ำบนแขนรอยน้ำตาบนแก้มและคำขู่ว่าอย่าไปบอกใครไม่งั้นหนูจะไม่มีบ้านให้อยู่ แต่คืนนั้นมันไม่เหมือนคืนก่อนก่อนสมพรไม่ได้มาเพียงแค่ข่มขู่หรือแตะต้องเธอแบบผิวเผินอีกแล้วเขาเมาและในแววตาของเขามีบางอย่างที่น่ากลัวกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่า เสียงประตูไม้เปิดออกช้าๆมีนาหยุดหายใจในวินาทีนั้นเธอขยับตัวหนีไปชิดผนังห่มผ้าห่มผืนบางไว้จนสุดแรงสมพรนั่งลงข้างเธอวางมือเหี่ยวย่นไว้บนหัวไหล่เล็กๆแล้วกระซิบด้วยเสียงที่แหบพร่าอย่าร้องนะถ้าหนูรักปู่หนูต้องเชื่อฟัง หลังจากคืนนั้นทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมีนาเริ่มเงียบไม่พูดไม่ยิ้มไม่วิ่งเล่นกับเพื่อนเหมือนเคยและทุกครั้งที่มีคนถามเธอจะหลบตาพูดเพียงว่าหนูเหนื่อยหนูง่วง จนกระทั่งครูที่โรงเรียนเริ่มสังเกตเห็นว่าร่างกายของเธอเปลี่ยนไปหน้าท้องที่เริ่มนูนเล็กๆและอาการวิงเวียนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้ต้องเรียกแม่ของมีนามาพบ แต่แม่ของมีนาไม่ใช่แม่แท้ๆเธอเป็นภรรยาใหม่ของพ่อซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนและเธอเองก็มีสายสัมพันธ์บางอย่างกับสมพร และเมื่อผลตรวจออกมาความลับทั้งหมดที่ฝังลึกในบ้านไม้เก่าก็เริ่มค่อยๆถูกแงะออกทีละชั้นทีละบาดแผลทีละบาดแผลที่ไม่มีวันลืมเลือนไปได้ หลังจากผลตรวจยืนยันว่ามีนาตั้งครรภ์ครูใหญ่รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ทันทีพวกเขาเดินทางมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นในเช้าวันหนึ่งที่เงียบงันบ้านไม้ของสมพรถูกปิดล้อมชาวบ้านมุงดูด้วยความสับสนและตกใจเพราะในสายตาของพวกเขาสมพรคือชายชราผู้ใจดีมักช่วยงานวัดช่วยดูแลเด็กๆเสมือนเป็นคุณตาของหมู่บ้าน ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยนนั้นกลับซ่อนความชั่วร้ายไว้ลึกที่สุด เจ้าหน้าที่นำตัวมีนาออกมาจากบ้านในสภาพอิดโรยดวงตาไร้แววเหมือนเด็กที่หมดอายุขัยของความฝันไปแล้วเธอไม่ร้องไห้ไม่สบตาใครและไม่พูดสักคำเดียวตั้งแต่ถูกพาออกมาแม่เลี้ยงของเธอยืนดูอยู่หน้าประตูสีหน้าว่างเปล่าไม่มีความห่วงใยไม่มีแม้กระทั่งความโกรธต่อคนที่ทำลายชีวิตเด็กคนหนึ่ง ในระหว่างที่ตำรวจค้นบ้านพวกเขาพบไดอารี่เก่าเล่มหนึ่งใต้เตียงของสมพรหน้าปกขาดรุ่งริ่งด้านในเต็มไปด้วยลายมือสั่นๆของชายชรา ทำไมเธอต้องทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ดวงตาของเธอเหมือนแม่ของเธอไม่มีผิด หน้าแล้วหน้าเล่าที่อ่านออกมากลายเป็นบันทึกแห่งความหลอนและคำสารภาพที่ไม่มีใครคาดคิดสมพรเขียนถึงแม่ของมีนาผู้หญิงที่เคยปฏิเสธความรักของเขาในวัยหนุ่มเธอเลือกแต่งงานกับชายอื่นและทิ้งสมพรไว้กับความแค้นที่ไม่เคยจางหาย ถ้าแม่ของเธอเคยทำให้ฉันเจ็บงั้นเธอก็จะต้องชดใช้แทน บันทึกเล่มนั้นไม่เพียงแค่ยืนยันว่าเขาคือคนทำแต่ยังเปิดเผยถึงแรงจูงใจที่บิดเบี้ยวเกินเยียวยา ขณะนั้นเองมีนาที่นั่งเงียบๆอยู่ในรถเจ้าหน้าที่สะอื้นออกมาเบาๆเป็นครั้งแรกน้ำตาไหลอาบแก้มมือเล็กๆกำเสื้อแน่นแล้วเธอก็พูดเสียงแผ่วเบา ไม่ใช่แค่เขาคนเดียว ประโยคสั้นๆนั้นทำให้เจ้าหน้าที่หันกลับมามองหน้าเธอด้วยความตกใจทันที หนูว่าไงนะใครอีก มีนาไม่ตอบเธอก้มหน้าลงแล้วกระซิบเบา ฮ่าฮ่า แม่ก็รู้แม่ก็เห็นแต่แม่บอกว่าอย่าพูดไม่งั้นเราจะไม่มีบ้านอยู่ ทันใดนั้นทุกคนในรถเงียบลงเหมือนเวลาหยุดเดินเสียงฝนที่เริ่มตกลงมาอีกครั้งกลบความรู้สึกตึงเครียดไม่ได้เลยแม้แต่น้อย และที่สถานีตำรวจสมพรที่ถูกใส่กุญแจมือนั่งนิ่งเงียบจู่ๆเขาก็หัวเราะออกมาเบา ฮ่าฮ่า พวกแกไม่มีวันเข้าใจเด็กคนนั้นน่า มันเหมือนเธอทุกอย่าง เสียงหัวเราะเบาๆของสมพรในห้องสอบสวนนั้นไม่ได้จางหายไปง่ายๆมันฝังอยู่ในหัวเจ้าหน้าที่ทุกคนเหมือนเสียงสะกดจิตเสียงที่เต็มไปด้วยความวิปริตราวกับเขาไม่ได้รู้สึกผิดแต่กลับภาคภูมิใจกับสิ่งที่ทำเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งทนไม่ไหวเธอก้าวพรวดเข้ามาตะโกนเสียงดังใส่เขาคุณมันโรคจิตเด็กแค่สิบสองขวบคุณไม่มีแม้แต่จิตสำนึกเลยใช่ไหม สมพรเงยหน้าขึ้นสายตาของเขาไม่มีแววเสียใจมีแต่แววว่างเปล่าและลึกๆเหมือนมีเงามืดที่หมุนวนอยู่ข้างในจิตสำนึกเหรอ เธอรู้ไหมว่าฉันอยู่กับความโดดเดี่ยวมากี่ปีทุกคนในชีวิตฉันทิ้งฉันไปหมดเธอไม่รู้หรอก เจ้าหน้าที่หญิงกำหมัดแน่นเธออยากจะตบใบหน้าเยือกเย็นนั่นแต่เธอก็ต้องระงับไว้แล้วเดินออกจากห้องโดยไม่หันกลับมา ในเวลาเดียวกันมีนาถูกพาไปยังศูนย์คุ้มครองเด็กที่กรุงเทพที่นั่นเธอได้รับการดูแลจากนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านบำบัดเด็กที่ผ่านเหตุการณ์กระทบจิตใจรุนแรง แต่การเยียวยาไม่ใช่เรื่องง่ายมีนามักจะสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนกรีดร้องด้วยน้ำเสียงที่แทงทะลุหัวใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ได้ยิน เธอวาดรูปซ้ำๆเป็นรูปบ้านไม้เก่าผู้ชายแก่คนหนึ่งและประตูที่เปิดแง้มไว้ในความมืด สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือในรูปนั้นมักจะมีเงาของคนอีกคนหนึ่งอยู่หลังประตูเงียบๆผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนกระดาอกมองดูทุกอย่างเกิดขึ้นโดยไม่เคยยื่นมือช่วย นักจิตวิทยาพยายามพูดคุยกับเธอหลายครั้งจนวันหนึ่งมีนาเงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงเรียบ ฮ่าฮ่า แม่เขาไม่เคยรักหนูเขาบอกว่าสิ่งที่ปู่ทำมันคือการอบรมหนูให้โตเร็วขึ้น ประโยคนั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจที่ช่ำชองยังต้องกลืนน้ำลายเขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่คดีล่วงละเมิดธรรมดาแต่มันคือขุมนรกของการบงการความร่วมมือและการทรยศต่อความเป็นแม่อย่างสิ้นเชิง เมื่อคำให้การของมีนาเริ่มถูกรวบรวมเจ้าหน้าที่เริ่มขุดลึกลงไปถึงความสัมพันธ์ของแม่เลี้ยงกับสมพรพบว่าในอดีตทั้งสองเคยมีความสัมพันธ์ลับๆก่อนที่แม่เลี้ยงจะแต่งงานกับพ่อของมีนาและเมื่อพ่อของมีนาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่ดูเหมือนจะบังเอิญตอนนั้นไม่มีใครสงสัยอะไรเลย แต่ตอนนี้หลายอย่างเริ่มไม่ชอบมาพากล เจ้าหน้าที่เริ่มรื้อแฟ้มคดีเก่าๆขึ้นมาใหม่ตรวจสอบข้อมูลที่เคยถูกมองข้ามและเอกสารที่เคยไม่มีใครคิดจะเปิดอ่านซ้ำ และในเอกสารหนึ่งพวกเขาเจอชื่อคนที่ไม่มีใครพูดถึงเลยตั้งแต่แรก ณัฐวุฒิเด็กชายวัยสิบห้าที่หายตัวไปจากหมู่บ้านเมื่อสามปีก่อนญาติห่างๆของมีนาที่เคยมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ชื่อของเขาปรากฏในบันทึกเล่มเดียวกับที่สมพรจดไว้ชื่อของณัฐวุฒิถูกเน้นไว้ในบันทึกด้วยหมึกแดงแตกต่างจากบันทึกหน้าอื่นๆที่มักใช้หมึกสีน้ำเงินจางๆและถ้อยคำในหน้านั้นไม่ใช่แค่การระบายความรู้สึกแต่มันคล้ายคำสารภาพที่เขียนด้วยมือสั่นๆราวกับคนที่รู้ตัวว่ากำลังถูกไล่ล่าโดยความผิด มันรู้มากเกินไปถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง มันจะไปบอกใครต่อใครฉันไม่มีทางเลือก ประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจของเจ้าหน้าที่พวกเขารีบเปิดแฟ้มคนหายย้อนหลังพบว่าคดีของณัฐวุฒิถูกปิดไว้ด้วยเหตุผลว่าหนีออกจากบ้านเนื่องจากเป็นวัยรุ่นมีพฤติกรรมต่อต้านแต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนและไม่มีใครเคยสืบต่อ เจ้าหน้าที่เร่งเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านทันทีพวกเขาเริ่มขุดคุ้ยทุกตารางเมตรในบริเวณบ้านไม้ของสมพรโดยเฉพาะหลังบ้านซึ่งเป็นพื้นที่รกเต็มไปด้วยต้นไม้เก่าและเศษไม้ทับซ้อนกันหลายชั้น และในที่สุดพวกเขาก็เจอบางอย่าง ใต้พื้นดินที่อ่อนตัวเพราะฝนพวกเขาพบร่างโครงกระดูกของเด็กชายคนหนึ่งถูกฝังลึกอยู่ใต้เถาวัลย์บริเวณอกมีรอยแตกจากแรงกระแทกอย่างรุนแรงสิ่งที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่าคือกำไลข้อมือที่ยังอยู่กับกระดูกแขนด้านขวากำไลผ้าสีแดงที่แม่ของณัฐวุฒิเคยนำมาแจ้งกับตำรวจไว้เป็นหลักฐานสุดท้าย เมื่อข่าวนี้ถูกเปิดเผยหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนจมดิ่งสู่ความเงียบงันหลายคนเริ่มพูดกันเสียงสั่นว่าเคยเห็นณัฐวุฒิมีปากเสียงกับสมพรแต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวอิทธิพลของเขา และในขณะที่เจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมแม่เลี้ยงของมีนาก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆเธอหลบสายตาทุกคนไม่ยอมพูดไม่กินและมักจะขังตัวเองอยู่ในห้อง จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งเสียงกรีดร้องของเจ้าหน้าที่ก็ดังขึ้นมาจากห้องขังหญิงในสถานีตำรวจ แม่เลี้ยงใช้เศษกระจกบาดข้อมือตัวเองและเขียนประโยคสุดท้ายไว้บนผนังด้วยเลือดของตัวเอง ฉันขอโทษแต่ฉันก็แค่กลัวจะไม่มีใครเลี้ยงดูฉัน ประโยคนั้นยิ่งตอกย้ำความโหดร้ายของความเงียบความกลัวและความเห็นแก่ตัวที่ฆ่าเด็กคนหนึ่งทั้งเป็นและทิ้งอีกคนให้มีชีวิตอยู่กับฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น มีนาถูกย้ายไปยังสถานสงเคราะห์แห่งใหม่พร้อมเริ่มกระบวนการเยียวยาอีกครั้งแต่สิ่งที่อยู่ในตัวเธอไม่ใช่แค่ทารกในครรภ์ แต่คือเงามืดที่เธอบอกกับนักจิตวิทยาเสียงเบาในคืนหนึ่งว่า หนูยังได้ยินเสียงเขาเรียกตอนกลางคืนเสียงของปู่ และตอนนี้มีนาเริ่มวาดรูปใหม่ ในรูปนั้นเด็กหญิงยืนอยู่ในห้องมืด ข้างหลังเธอคือผู้ชายแก่ๆยิ้มกว้าง และในมุมของภาพมีเงารูปเด็กผู้ชายที่กำลังยื่นมือออกมา รูปวาดล่าสุดของมีนาแพร่กระจายไปทั่วศูนย์เจ้าหน้าที่หลายคนพากันขนลุกบางคนถึงกับต้องเอาไปซ่อนไว้ในลิ้นชักเพราะไม่อาจทนมองมันนานๆได้ภาพนั้นไม่ใช่แค่หลอนแต่มันเหมือนกับว่ามันมีชีวิต นักจิตวิทยาที่ดูแลมีนาเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าเด็กหญิงอาจกำลังประสบภาวะหลงเหลือจากเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจขั้นรุนแรงหรือที่เรียกว่า ดี ไอ เอส เอส โอ ซี ไอ เอ ที ไอ วี อี Identity บางครั้งเธอพูดด้วยเสียงที่เปลี่ยนไปเป็นเสียงทุ้มต่ำราบเรียบไร้อารมณ์ คืนหนึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เวรเดินตรวจรอบศูนย์ตามปกติเขาได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาลอดออกมาจากห้องของมีนาเสียงหัวเราะที่แหบพร่าไม่ใช่เสียงของเด็กหญิงวัยสิบสอง เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไปภายในห้องมืดสนิทมีเพียงแสงจากหน้าต่างส่องผ่านผ้าม่านโปร่งเขาพบมีนานั่งอยู่บนเตียงตัวตรงสายตาจ้องมองไปยังมุมห้องอย่างไม่กระพริบ มีนาหนูโอเคไหมลูก ไม่มีคำตอบเธอค่อยๆหันหน้ามาช้าๆดวงตาของเธอเบิกกว้างสีหน้าเรียบเฉย แล้วเธอก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาจนแทบไม่ใช่เธอ เขายังอยู่ที่นี่ ปู่ยังไม่ไปไหน เสียงในห้องตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งก่อนที่เธอจะเงยหน้ามองเจ้าหน้าที่และพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้เขายืนนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง เมื่อคืนหนูคุยกับณัฐวุฒิเขาบอกว่ายังมีอีกคนที่ต้องตาย ประโยคนั้นเหมือนเสียงกระซิบจากหลุมศพ และเช้าวันถัดมาศูนย์ก็ได้รับข่าวด่วนจากสถานีตำรวจในหมู่บ้านสมพรเสียชีวิตในห้องขัง ไม่มีใครเข้าไปไม่มีใครสัมผัสเขาร่างของเขานอนนิ่งอยู่บนพื้นน้ำลายฟูมปากดวงตาเบิกโพลงและที่น่าขนลุกกว่านั้นคือบนผนังห้องขังมีรอยขีดเขียนด้วยเล็บ เป็นชื่อณัฐวุฒิซ้ำแล้วซ้ำเล่าเต็มผนังจนแทบไม่มีที่ว่าง หลังจากเหตุการณ์นั้นมีนาเริ่มพูดมากขึ้นแต่สิ่งที่เธอพูดกลับไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดหวัง เธอเล่าว่าในคืนก่อนที่สมพรจะตายเธอฝันเห็นตัวเองเดินอยู่ในบ้านไม้เก่า มีเงาเด็กผู้ชายเดินนำหน้าเธอและในฝันนั้นเธอเห็นตัวเองเปิดประตูบานหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในความเป็นจริง ข้างในห้องนั้นมีสมพรนั่งอยู่มือเขาสั่นน้ำตาไหล และเธอก็พูดกับเขาด้วยเสียงของณัฐวุฒิ ถึงเวลาชดใช้แล้ว เมื่อตื่นขึ้นเธอรู้สึกว่าในท้องของเธอขยับผิดปกติแต่เธอไม่ได้กลัวเธอยิ้มเบาๆและกระซิบกับท้องว่า อย่ากลัวนะ เราจะไม่มีวันโดนทำร้ายอีกแล้ว แต่ในมุมห้องนั้นกล้องวงจรปิดจับภาพได้บางอย่างที่ทุกคนไม่อยากเชื่อ เป็นเงาของผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งยืนกอดอกมองเธออยู่แล้วจางหายไปในความมืดตั้งแต่คืนนั้นกล้องวงจรปิดในห้องของมีนาเริ่มเกิดปัญหาอย่างประหลาดทุกคืนเวลาเที่ยงคืนตรงภาพจากกล้องจะกลายเป็นจอมืดสนิทมีเพียงเสียงซ่าๆและเสียงกระซิบที่ฟังไม่ออกดังแทรกเข้ามา เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคพยายามตรวจสอบสายกล้องเปลี่ยนเครื่องใหม่หลายรอบแต่ปัญหาก็ยังคงเดิมราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องการให้ถูกบันทึกในเวลานั้น มีนาเองก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเธอดูเงียบขรึมขึ้นมากพูดน้อยแต่ดวงตามีประกายบางอย่างที่เจ้าหน้าที่หลายคนอธิบายไม่ถูกเหมือนเด็กที่รู้ความลับของโลกนี้มากเกินไป วันหนึ่งนักจิตวิทยาพาเธอไปเดินเล่นในสวนหลังศูนย์เธอหยุดยืนอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่มองใบไม้ที่ร่วงลงมาอย่างเหม่อลอยแล้วพูดขึ้นเบา ฮ่าฮ่า อีกคนเขากำลังจะมาเอง ใครเหรอนักจิตวิทยาถามกลับ เธอยิ้มเล็กๆแล้วหันมามองหน้าเขาดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจแบบเย็นชา คนที่รู้ทุกอย่างแต่ไม่เคยพูด คำพูดนั้นทำให้นักจิตวิทยาชะงักเพราะในบันทึกที่เขาเคยอ่านมีเพียงคนเดียวที่เคยอยู่ในบ้านหลังนั้นบ่อยพอๆกับสมพรแม่เลี้ยงและณัฐวุฒิ ครูใหญ่ของโรงเรียน ชายวัยกลางคนที่ดูเงียบขรึมมักจะมาเยี่ยมบ้านสมพรบ่อยๆอ้างว่าเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนไม่มีใครเคยสงสัยอะไรเพราะเขาเป็นบุคคลที่เคารพนับถือในหมู่บ้าน แต่ในวันนั้นเองเขาถูกเรียกตัวมาที่สถานีตำรวจเพื่อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตของสมพร ในห้องสอบสวนเขานั่งนิ่งยิ้มสุภาพพูดจาชัดเจนและตอบทุกคำถามอย่างไม่มีพิรุธจนกระทั่งตำรวจหยิบรูปวาดของมีนาขึ้นมาแสดง ภาพที่เงารูปร่างคล้ายผู้ใหญ่ยืนอยู่หลังประตูมืด ไม่ใช่สมพร ไม่ใช่แม่เลี้ยง แต่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่สวมแว่นใส่เสื้อเชิ้ตลายทางและมีรอยแผลเป็นเล็กๆที่คางขวา รอยแผลเดียวกันกับที่อยู่บนหน้าของครูใหญ่ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆแล้วพึมพำ ฉันบอกแล้วอย่าให้เด็กมันวาดอะไรที่มันจำไม่ได้ ทันใดนั้นบรรยากาศในห้องสอบสวนก็เปลี่ยนไปเจ้าหน้าที่ทุกคนในห้องสัมผัสได้ถึงพลังแปลกประหลาดเหมือนมีบางอย่างกำลังแทรกซึมเข้ามาในห้องนี้ ครูใหญ่จ้องมองไปที่กระจกเงาที่ติดอยู่ข้างผนังเขากระซิบกับภาพสะท้อนของตัวเอง เธอยังอยู่ใช่ไหมเธอกลับมาแล้วจริงๆและที่อีกมุมหนึ่งของศูนย์มีนาเริ่มวาดภาพใหม่บนกระดาษแผ่นใหญ่สุดที่เธอเคยใช้ เธอวาดห้องเรียนเก่ามีโต๊ะไม้ที่หักข้างกระดานดำมีเงาของผู้ชายยืนอยู่ เบื้องหน้าเขาคือเด็กหญิงผมยาวในชุดนักเรียน มีนาเขียนใต้ภาพด้วยลายมือสั่น ฮ่าฮ่า เขาคิดว่าไม่มีใครจำได้แต่หนูจำได้หมด ขณะที่หมึกในภาพยังไม่แห้ง ประตูห้องสอบสวนก็เปิดออกโดยไม่มีใครแตะ และอุณหภูมิในห้องลดลงเหลือแค่สิบหก องศา ขณะนั้นเองไฟในห้องสอบสวนกระพริบทีๆก่อนจะดับลงโดยไม่มีสัญญาณเตือนเจ้าหน้าที่สองนายที่เฝ้าห้องอยู่รีบลุกขึ้นพร้อมกับคว้าไฟฉายมาส่องไปยังมุมห้อง แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นกลับไม่ใช่ครูใหญ่ที่นั่งอยู่เมื่อครู่ เขาหายไป เหลือไว้แค่เก้าอี้ที่โยกเบาๆเหมือนเพิ่งมีคนลุกออกไปและรอยข่วนบนโต๊ะเหล็กที่ลากยาวเป็นเส้นลึกๆจนสีถลอกเห็นเนื้อเหล็ก กล้องวงจรปิดบันทึกภาพช่วงเวลานั้นไว้ได้เพียงสี่วินาทีก่อนระบบจะล่มภาพสุดท้ายแสดงให้เห็นเงาร่างหนึ่งเดินผ่านกระจกเงาเป็นเงาของผู้ชายสวมชุดสูทดำแต่ไร้ใบหน้า คืนนั้นฝนตกหนักมีนานอนไม่หลับเธอนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองหยดฝนกระทบกระจกใบหน้าเรียบเฉยแต่ในมือกำกระดาษพับไว้แน่น เธอลุกขึ้นเดินตรงไปยังห้องเก็บของของศูนย์ซึ่งปกติจะล็อกแต่ประตูในคืนนั้นเปิดออกอย่างง่ายดาย ภายในห้องเก็บของเงียบสงัดมืดและอับชื้นเธอค่อยๆคลี่กระดาษในมือออกวางมันไว้บนพื้นเป็นแผนผังห้องเรียนหนึ่งในโรงเรียนที่เธอเคยเรียน เธอใช้ดินสอเขียนวงกลมตรงมุมห้องด้านหลังห้องเรียนแล้วเขียนชื่อ ณัฐวุฒิ เธอวงอีกจุดใต้กระดานดำเขียนว่า ครูใหญ่ และสุดท้ายเธอเขียนวงกลมใหญ่กลางห้องพร้อมคำว่า ห้องแห่งความลับ เธอพึมพำเบาๆเหมือนสวดอะไรบางอย่างก่อนจะลุกขึ้นหยิบชอล์กสีแดงจากกล่องแล้วเริ่มขีดวงกลมลงบนพื้นห้องเก็บของว่าสัญลักษณ์บางอย่างที่ไม่มีใครรู้จักรูปนั้นดูคล้ายกับเขาวงกตมีรูปร่างคล้ายตาและปาก เมื่อเธอวาดเสร็จเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดินด้านนอกใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ เธอไม่หันกลับไปไม่แสดงอาการกลัวแต่พูดเสียงเบา กลับมาแล้วเหรอ แล้วเสียงหนึ่งก็ตอบกลับมาเสียงแหบพร่าแต่คุ้นเคย มันยังไม่จบเราต้องให้เขาจำทุกอย่างก่อนก่อนที่เด็กอีกคนจะหายไป เช้าวันต่อมาข่าวด่วนอีกครั้งถูกส่งมาที่ศูนย์ เด็กชายอายุเก้าขวบในหมู่บ้านเดียวกันกับสมพรหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อคืน และในสมุดวาดภาพของมีนาหน้าสุดท้ายที่เธอวาดไว้ในคืนนั้นเป็นภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องเรียนไม้เก่าที่มีกระดานดำแตกร้าวและผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งนั่งรออยู่ในเงามืด ที่มุมของภาพมีคำเดียวเขียนด้วยหมึกแดงหนา ฮ่าฮ่า เริ่มใหม่คืนนั้นคือคืนที่อากาศเย็นผิดปกติท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีแม้แต่แสงดาวดั่งว่าทุกสิ่งกำลังเตรียมตัวรับรู้ความลับที่ถูกฝังมานานนับสิบปี ในห้องเก็บของที่มีนาวาสัญลักษณ์ประหลาดไว้บนพื้นวงกลมนั้นเรืองแสงจางๆแม้ไม่มีแหล่งกำเนิดแสงใดอยู่ใกล้เธอเสียงลมหายใจของเด็กหญิงเป็นจังหวะมั่นคงสายตาไม่กระพริบ ตรงข้ามกับเธอมีใครบางคนยืนอยู่เงาของผู้ชายสูงวัยในชุดสูทเก่าครูใหญ่ใบหน้าของเขาซีดขาวปรากฏร่องรอยความหวาดกลัวและเจ็บปวด ฉันรู้ว่าหนูจำได้หมดเขากระซิบเสียงสั่นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว มีนาไม่ได้ตอบทันทีเธอหยิบสมุดวาดภาพเล่มเก่าขึ้นมาเปิดไปหน้าสุดท้ายภาพที่วาดเมื่อคืนปรากฏชัดขึ้นอย่างลึกลับเด็กชายในเงามืดกำลังชี้ไปที่ครูใหญ่ใต้เท้าของเขาคือเด็กหลายคนนอนเรียงรายแต่ไม่มีใครเคยถูกตาหา ทำไมเสียงของเธอเบาทำไมไม่มีใครช่วยพวกเขา ครูใหญ่ทรุดตัวลงกับพื้นสีหน้าเต็มไปด้วยความสำนึกผิดแต่ดวงตายังคงหวาดหวั่นเพราะเราเพราะเราทุกคนกลัวสมพรเขาคือศูนย์กลางของพวกเราและเมื่อใครขัดขืนเขาก็ทำให้พวกนั้นหายไปเหมือนณัฐวุฒิ มีนาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคงแต่เขาไม่ได้หายไปเขากลายเป็นเสียงกลายเป็นเงาและพาหนูมาเจอความจริงทั้งหมด จู่ๆประตูห้องก็ปิดสนิทโดยไม่มีใครแต่เสียงลมหอนแทรกเข้ามาพร้อมกับแสงสีแดงวาบขึ้นจากวงสัญลักษณ์ตรงกลางพื้นเสียงเด็กๆเริ่มดังขึ้นร้องไห้เรียกชื่อพ่อแม่ ภาพหลอนเริ่มปรากฏรอบตัวครูใหญ่เด็กหลายคนที่เขาเคยเพิกเฉยเด็กที่เขาปล่อยให้ถูกพาเข้าไปในบ้านไม้ของสมพรภาพพวกนั้นวงเวียนรอบเขาพร้อมเสียงกระซิบ ทำไมคุณไม่ช่วย เราขอร้องแล้ว คุณก็รู้คุณก็เห็น เขาปิดหูกรีดร้องและร้องให้ร่างกายสั่นเทา มีนาเดินเข้าไปช้าๆแล้วหยุดตรงหน้าเขาคุณมีสองทางเลือกจะจบมันด้วยความกลัวหรือจะบอกความจริงทุกอย่างให้โลกฟัง แสงรอบตัวเธอเริ่มอ่อนลงกลับมาเงียบสงบอีกครั้งวงเวทจางหายเหลือเพียงเธอและครูใหญ่ที่หอบหายใจหนัก วันถัดมาข่าวใหญ่กระฉ่อนสื่อทั้งประเทศครูใหญ่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆสารภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อสิบสองปีก่อนเขาเปิดเผยการล่วงละเมิดเด็กการค้ามนุษย์ในเครือข่ายที่นำโดยสมพรพร้อมทั้งให้เบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐบางคนที่เกี่ยวข้อง หลักฐานที่เขามอบให้ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนถูกจับศพของเด็กอีกหลายรายที่เคยสูญหายถูกพบในบ่อน้ำเก่าในป่าหลังหมู่บ้านฝังรวมกันโดยไม่มีหลุมฝังศพ ประชาชนโกรธแค้นแต่น้ำตาก็ไหลพรั่งพรูพร้อมกับเสียงสรรเสริญที่มอบให้กับเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่ไม่เคยยอมแพ้ มีนาได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดถูกย้ายไปอยู่ในความคุ้มครองขององค์กรช่วยเหลือเยาวชนระดับสากล เธอได้รับทุนเรียนต่อพร้อมโปรแกรมฟื้นฟูจิตใจอย่างเข้มข้น หลายปีต่อมา เด็กหญิงที่เคยหวาดกลัวเงามืดกลายเป็นหญิงสาวผู้พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเธอยืนอยู่บนเวทีสากลบรรยายเรื่องพลังของความจริงและเสียงของเด็กที่ไม่มีใครยอมฟัง ท้ายคำพูดในงานเธอหยุดเล็กน้อยก่อนจะยิ้มอย่างสงบนิ่ง ณัฐวุฒิถ้านายฟังอยู่ขอบใจนะ เสียงปรบมือดังกึกก้อง แต่ในกล้องทีวีที่ถ่ายทอดสดทุกคนเห็นเพียงแวบหนึ่งในมุมเวทีเงาของเด็กชายคนหนึ่งยืนยิ้มมองเธออย่างอ่อนโยนแล้วค่อยๆจางหายไปในแสงไฟ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เขาปรากฏ และเป็นครั้งแรกที่มีนาได้ใช้ชีวิตโดยไม่มีเสียงกระซิบในยามค่ำคืนอีกเลย